สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Suspicious Person Information นะครับ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นคนที่กลับบ้านตอนดึกนะครับ แต่ว่าก็จะมีบุคคล น่าสงสัยอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ ไป โอเค โหลดเกมก่อน โอเค มาละ วันที่ 14 ตุลาคม วันศุกร์ เวลาเที่ยงคืน 38 นาที วันนี้ฉันก็กลับดึกอีกแล้ว รู้สึกมันน่ากลัวนิดหน่อยที่แถวๆนี้มันเริ่มผู้คนเริ่มบางตาลงแล้ว ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว โอเค โอเค อนาล็อก สามารถเคลื่อนที่ A ก็จะ interact แล้วก็กดมีหน้าเมนูได้ คือเกมนี้ support จอยได้ด้วยนะครับ หรือใครไม่ถนัดก็ใช้คีย์บอร์ดเมาส์ได้เหมือนกันครับ มันมีให้ปรับเหมือนกัน ถือว่าดีมาก อันนี้ป้าย บอกอะไรวะ โอเค กด A มันเป็นการรายงานของบุคคลต้องสงสัย ในช่วงนี้นะครับ ที่ผมมาในละแวกเนี้ย ถ้าหากพบบุคคล น่าสงสัยให้โปรดติดต่อตำรวจทันที โอเค เดี๋ยวนะ บุคคลต้องสงสัยอย่างนั้นเหรอ ฉันเพิ่งผ่านที่นี่เมื่อวานนี้เองนะ เพิ่งผ่านด้วย <laughs> แต่ก็มีบุคคลต้องสงสัย มาแถวนี้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ตรงข้ามนั่นใครอ่ะ อ๋อ ฉันผ่านไปไม่ได้เพราะว่ามันกำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ เราต้องข้ามถนน แล้วตอนนี้คือไฟแดงอยู่ด้วย แล้วคนที่อยู่ตรงข้ามนี่ใครวะเนี่ย แล้วเงินก็ไม่ ไฟเขียวให้อ่ะ เราจะข้ามไงอ่ะ อ๋อ ต้องกดปุ่มก่อน อ๋อ แล้วไงอ่ะ มันก็ไม่นี่อ่ะ โอเค อ๋อ เป็นพระ อุ๊ย พระดูน่ากลัวนะ ทำไมปาก ดูฉีกๆ คุณ อาตมาสัมผัสถึงลางไม่ดีมาจากตัวคุณน่ะ ได้โปรดระวังตัวด้วย ถ้างั้นก็ อาตมาไปแล้ว ลางไม่ดีมาจากตัวเราด้วย เดี๋ยว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย มีบางอย่างแปลกๆอย่างนั้นเหรอ อุ๊ยดับไปแล้ว ตัวเรามันเดินช้านะเนี่ย อย่างว่าแหละมันดึกแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โห รถตู้ใช่ไหม <laughs> มองไม่ทัน แต่บรรยากาศมันทำมาดูน่ากลัวมาก อุ้ย โอ้โห ใครเนี่ย โอ้พี่แล้วพี่มาแอบอะไรอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยว เมื่อกี้คือใครอ่ะโอ้โห แล้วพี่แอบอยู่ตรงซอกทำไมวะ แล้วทำไมเขาต้องมองมาทางนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ อาหารช้าด้วย รีบกลับบ้านเถอะ โอ้เมื่อกี้สะดุ้งเลย เอาแล้วมีคนอยู่ในตู้โทรศัพท์ด้วย ใครล่ะเนี่ย โอ้นั่นเลโกะ วันนี้เธอก็ทำงานกลับดึกเหมือนกันเหรอ ที่นี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวฉันว่าฉันกลับกับเธอน่าจะดีกว่านะเลโกะ อ้าวเฮ้ยกรีดทำไมอ่ะ เอ๋ หืมเลโกะ ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆดูเหมือนเธอจะตกใจเมื่อเธอมองไปข้างหลังนั่นแต่ตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรนี่ ไหนเราสำรวจโทรศัพท์ได้ไหม ไม่ได้ โอเคเดินต่อเลย ข้างหน้าอะไรอ่ะมันเห็นเป็นเหมือนเป็นไฟเนี่ย อุ๊ยรถตู้เหรอ โอ้แล้วทำไมมาจอดตรงเนี้ย เราจะโดนลักพาตัวเปล่าวะ รถตู้สีดำด้วย โอเคเดินต่อไปก่อน เก้าอี้สีน้ำเงิน นี่จอดรถเมล์แต่มันนั่งเดี๋ยวนะทำไมมันหันมาทางนี้วะมันต้อง <laughs> หันออกไปไม่ใช่หรอ อุ้ย กุญแจรถเหรอ มีบางอย่างตกอยู่ที่พื้น มันเหมือนจะเป็นกุญแจบ้านของเลโกะอ๋อนึกว่ากุญแจรถ <laughs> บางทีเธอคงจะทำตกไว้ตอนที่เธอกำลังรีบหนีนั่นน่ะ ฉันคิดว่าบ้านของเลโกะน่าจะอยู่ตรงข้างหน้าตรงข้ามของถนนน่ะ โอเค กุญแจบ้านของเลโกะ โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องข้ามถนนไปใช่ไหม โอเคเดี๋ยวต้องกดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็รอ ไอ้ไฟเขียวแล้วเราค่อยข้ามอยู่ดี เร็วๆหน่อยก็ดีนะ <laughs> เฮ้ยหุย รถตู้ ไอ้บ้าเอ้ยแม่งขับผ่าไฟแดง โอ้โหเกือบชนแล้วไหมล่ะ โอ้โห ดีนะถอยหลังทัน โน จะถึงบ้านเลโกะหรือยัง หลังนี้ใช่ไหม โอเคเจอเลโกะยืนอยู่หน้าบ้านแล้ว เลโกะ อุ๊ยอ้าวกรีดอีกแล้ว อ้าวสลบไปแล้วด้วยโอ้ย เลโกะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหล่อนทำไมหล่อนเหมือนเห็นเราแล้วตกใจตลอดเลยหรือว่าข้างหลังเรามีอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนเธอจะสลบไปแล้ว เอาไงอ่ะอุ้ย เจอตัวแล้วฉันต้องวิ่งแล้ว เร็ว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 ทำไมมันวิ่งไม่ได้โอเควิ่งได้ละ <laughs> วิ่ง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  โอ้มีเหนื่อยด้วย เอ๊ะเหมือนเราทำอะไรต่อหรือเปล่า โอ้ยแล้วไปทำไมนี่ตอนนี้โอ้ยโดนจนได้ อ้าวรถตำรวจมาพอดีเลย เมื่อฉันตื่นขึ้นฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ที่เตียง จากการบอกเล่าของนางพยาบาลเหมือนว่าสมาคมเพื่อนบ้านจะเจอฉันพอดีแล้วก็ทำการช่วยฉันชายผู้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ทำการมอบตัวกับตำรวจเธอบอกว่าเธอรู้สึกโล่งใจมากเลยฉันก็ไม่อยากคิดหรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าไม่มีคนอยู่ในละแวกนั้นน่ะแต่ในตอนนี้จิตใจของฉันก็เริ่มสงบแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วแล้วหวังว่าป้ายประกาศเตือนผู้ต้องสงสัยนั่นก็จะรื้อถอนในเร็วๆนี้นะ Ending A คนร้ายถูกจับ โอเค เดี๋ยวมันมีอีกฉากจบหนึ่งโอเค ถ้าจบแล้วมันจะมีโบนัสเราสามารถวิ่งตั้งแต่เริ่มเกมได้ โอเค อย่างน้อยก็ทำให้เรา ทำเวลาได้เร็วขึ้นละ เจอตัวแล้ว ฉันต้องวิ่งแล้ว วิ่งสิครับ โอ้ยวิ่ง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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เหมือนเราทำอะไรตกเลยอะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ฮะดูเหมือนว่าฉันทำกุญแจอพาร์ตเมนต์หายไปดูเหมือนว่าไม่ได้ทำตกไปเมื่อกี้อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยลุง โอ้ย เรียบร้อยเลย โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วเก็บกุญแจให้ทันนะครับรอบนี้โอเควิ่งเลย โอเคกุญแจตกละ เก็บสิเว้ยโอ้ยวิ่ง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  โอเควิ่ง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  โอเครีบเข้าประตู โอเคเข้าทันแล้วโอ้ย โอเคเราเข้าอพาร์ตเมนต์ห้องเราทัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฉันจำได้ว่าชายคนนั้นคือประธานสมาคมเพื่อนบ้านนี่ทำไมประธานสมาคมเพื่อนบ้านถึงเป็นผู้ต้องสงสัยไปได้ล่ะตอนนี้ฉันต้องใจเย็นๆอยู่ในห้องฉันก่อน โอเค ตอนนี้ข้างนอกไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเค เข้าไปในห้องเลย โอ้โห ห้องเละมาก ไม่แทบจะไม่ได้ทำความสะอาดเลยมั้งเนี่ย อันนี้อะไรอะไดอารี่ วันนี้ฉันเฝ้ารอคอยที่สุดมันก็มาถึงในที่สุดฉันก็ได้ผลงานชิ้นเอกของปรมาจารย์ผู้สร้างชุดว่ายน้ำโรงเรียนฮะเดี๋ยวนะชุดว่ายน้ำโรงเรียน <laughs> มันสวยงามราวกับภาพยนตร์ของฝรั่งเศสเลยฉันก็ค่อยแกะห่อมันออกมาแล้วฉันก็ได้สัมผัสถึงผิวของผ้ามันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไปอีกโลกที่ฉันไม่รู้จักเลย ฉันหลงใหลในเนื้อสัมผัสของชุดว่ายน้ำของที่ได้รับ นี่ไม่ควรเป็นสิทธิพิเศษแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นฉันอยากให้คนอื่นนอกจากฉันได้สัมผัสกับพื้นผิวที่ยอดเยี่ยมของมันด้วยแต่ฉันจะถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้คนอื่นยังไงล่ะ แม้ว่าฉันจะสามารถใช้พวกโซเชียลมีเดียเพื่อแชร์รูปภาพและรีวิวได้แต่ฉันรู้สึกเพียงอย่างเดียวมันคงไม่ถ่ายทอดมันออกมาได้มีวิธีที่ตรงกว่านี้ในการถ่ายทอดเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชุดว่ายน้ำนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะแปลกๆแล้วนะไดอารี่เนี่ย ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจได้แล้วเชื่อว่าการสวมชุดว่ายน้ำโรงเรียนนี้เมื่อเดินผ่านเมืองจะทำให้หลายๆคนสังเกตเห็นความยิ่งใหญ่ของมันฉันเชื่อว่าการดำเนินการเชิงรุกเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อแบ่งปันประสบการณ์พิเศษนี้ไม่ต้องสงสัยเลยผู้ก็จะต้องชื่นชมความสวยงามและเนื้อสัมผัสของชุดว่ายน้ำนี้เมื่อเห็นฉันใส่มันฉันเก็บความรู้สึกนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว สรุปมันก็คือตัวเราเองนี่หว่าใช่ไหมเนี่ย วันนี้กลายเป็นวันที่น่าจดจำเพราะสามารถโชว์ชุดว่ายน้ำโรงเรียนนี้ให้คนอื่นดูได้หลังจากเลิกงานช่วงดึกฉันก็เดินเล่นในเมืองแม้ว่าจะเป็นช่วงดึกแต่ทุกคนที่เห็นก็มองมาที่ฉันด้วยความประหลาดใจและชื่นชมมันวัดได้แสงไฟถนนชุดว่ายน้ำที่ฉันใส่ก็เปล่งประกายราวกับหยดน้ำแห่งดวงจันทร์ โอเคมั่นใจแล้วตัวเราดีกว่าด้วยความสดใสนี้ดูเหมือนมันจะดึงดูดใจผู้คนที่อยู่รอบตัวฉันและเติมเต็มถนนด้วยการปรากฏตัวของฉันเมื่อเห็นสีหน้ายินดีของผู้คนใจของฉันก็เต็มเปี่ยมด้วยเช่นกันฉันจะทำสิ่งนี้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ฉันเชื่อว่าการทำนี้จะกลายเป็นสัญญาณแห่งความหวังสำหรับทุกคนสรุป คือ แม่งก็คือตัวเราเองนี่หว่า ใช่ไหมไดอารี่เนี่ยมันก็ห้องเรานี่ โอเค เปิดไอ้ที่บังกระจกโอ้โห ชัดเลย งดงามไม่เปลี่ยนเลย ฉันได้ทำให้ทุกคน ได้เห็นความงดงามนี้ ฉันก็จะประกาศให้โลกรู้ในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน ชิบหายแล้ว Ending B รายงานการพบเห็นผู้ต้องสงสัยหลายครั้ง <laughs> สรุปก็คือเป็นเรานี่เองเหรอวะที่เป็นผู้ต้องสงสัย โอ้ย ก็ถึงว่าทำไมคุณลุงถึง มาจับเราที่แท้แม่งเราแม่งเป็นพวกโรคจิตผู้ต้องสงสัยนี่เอง <laughs> โอ้โห ประธานสมาคมพึ่งบ้านที่เป็นคุณลุงเขามาจับเราแล้วแหละ และเลโกะที่กรีดนั่นก็คือกรีดเรานั่นแหละ แถมท้ายอีกนิดนึงนะครับ เท่ากับว่าฉากจบใน Ending A คนที่พูดก็คือตัวของเลโกะนั่นเองนะครับ แล้วผมก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งคือกุญแจเรามันเก็บไว้ไหนกันแน่ครับเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับกับ Suspicious Person Information นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ